เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ สิบ บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ เอ็ม วี พี ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง สาม เท่า ใช้ดีกว่าสบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด blue ยี่สิบสอง เพื่อรับเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ด แล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราอยู่ใน map ของ Second Piece ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิวในส่วนของ Dio แล้วก็เจ้า Delta กันนะครับผมแล้วก็สอนวิธีทำด้วยนะ ก่อนที่คลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า Dio ทำกันยังไง ในส่วนของวิธีการทำ Dio The World Over Heaven นะครับผมเราต้องมีวัตถุดิบทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะทุกคน อย่างแรกครับจะเป็นในส่วนของ Heavenly นะครับผม Heavenly Diary อยู่ไหนวะ นี่ Heavenly Diary ตัวนี้นะ จะ drop มาจาก dungeon ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมโดยถ้าเราลง สี่ คนเนี่ย โอกาสในการ drop มันจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์แนะนำให้ลงกับเพื่อนเท่านั้น ถ้าลงคนเดียวโอกาส drop แค่ สามเปอร์เซ็นต์ซึ่งหายไปต้อง สองเปอร์เซ็นต์อ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมอย่างต่อมาจะเป็นในส่วนของพวกชิ้นส่วนนะครับผมหัวใจแขนซ้าย แขนขวา ขาซ้าย ขาขวา แล้วก็ลำตัว ต้องมีวัตถุดิบเหล่านี้ครบเท่านั้นถึงจะสามารถที่จะทำ Dio The World Over Heaven ได้นะครับผมแล้วก็เอาอันนี้มาเลยเอ้ยนี่นี่ทุกคน พวกแขนซ้ายแขนขวาหัวใจนะครับผมจะสามารถ drop มาจากการตีบอสเหล่านี้เลยนะ โอ้โหยังไม่ทันตีเลยเฮียนะครับผมก็ตีบอสพวกนี้ไปเรื่อยจนกว่าเราจะได้วัตถุดิบพวกแขนซ้ายแขนขวาเอ่อลำตัวมานะครับผมเมื่อเราได้วัตถุดิบเหล่านั้นมาครบแล้วนะทุกคนให้เรามาที่ dungeon ตรงนี้นะครับผมอ่านี่นี่มันจะอยู่ตรงนี้ dungeon ใหม่โดยเราต้องใช้วัตถุดิบพวกแขนซ้ายแขนขวาขาซ้ายขาขวาแล้วก็ลำดำถุยลำตัวมาทำการเสก dungeon นะครับผมเมื่อเสก dungeon เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะ drop ในส่วนของไดอารี่ที่เราพูดไปตั้งแต่ตอนต้นนั่นแหละอุ้ยนี่ผมก็จะเข้าให้ดูเลยนะครับผมอ่าก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าได้ใครเสกไม่รู้แต่พี่ขออนุญาตจอยไอ้น้อง อ่าบอส dungeon นะครับผมก็ไม่ยากเท่าไหร่นะทุกคนเลือดจะอยู่แค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเท่านั้นเองง่ายกว่าเอ่อพวกไอยามาโตะนะแต่มันจะสามารถที่จะหยุดเวลาได้มันน่ารำคาญตรงที่มันหยุดเวลานี่แหละมันก็เลยใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะนานขึ้นโอ้โหเสียงแม่ง <laughs> ทุกคนนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือเกลือนะมันจะมีโอกาสที่จะ drop ในส่วนของชิ้นส่วนอื่นๆด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ในส่วนของ ดี โอ ให้ดูเลยละกันนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะต้องเอาชิ้นส่วนอื่นๆอุ้ย Delta เกิดโอ้ยโอ้โห Delta เกิดครับทุกคน Delta นี่ก็จะมีโอกาสที่จะได้ Delta อยู่เหมือนกันนะเฮ้ยไม่ใช่มึงใครเนี่ย <laughs> Delta อยู่ไหนโอ้โห Delta แม่งตายแล้วมั้งนะนี่กูมาตี <laughs> ไม่ได้ตี Delta นี่ครับผมเลือดอยู่ประมาณยี่สิบห้าล้านนะทุกคนโอกาสเกิด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะพอๆกับพวกเอ่อบอสไอเซนโฮมูระแล้วก็ไลซิ่งสตาร์นะครับผมเจ้าพวกนี้ก็จะเกิดใกล้ๆเคียงกันเลยนะเอ่อผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมต้องเบิกชิ้นส่วนทั้งหมดออกมาหรือเปล่าในการทำแต่ผมจะเบิกออกมานะครับอ่ะเบิกชิ้นส่วนออกมานะแล้วก็ Heaven Daily ครับฮึบเราก็กดใช้ Heaven Daily ครับกดใช้เลยอ้าวตอนนี้เราก็ learn learning the world over heaven ครับโอ้โหทำไมเฮ้ยทำไมโมเดลมันกากจังวะทุกคนโมเดลไม่เท่เลยนะครับผมอ่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill เจ้า The World Over Heaven กันเออผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า The World มันสามารถที่จะรีหา stat ได้ปะไอ้พวกสไตล์น่าจะรีหา stat ไม่ได้เนาะทุกคนเนาะคือระหว่างที่ผมอัดคลิปอยู่ใช่ไหมทุกคนมันก็มีในส่วนของอัปเดตเพิ่มเติมที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรที่ถูกเพิ่มเข้ามาบ้างนะอ่ะก็อย่างแรกนะครับผมจะเป็นในส่วนของ game pass นะทุกคน game pass ใหม่ก็น่าจะเป็นในส่วนของ ดี โอ เนาะแล้วก็ระบบ Reality Change Choice นะครับผมแบบใหม่นะซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้จะเป็นในส่วนของ skill ตัว V นะทุกคนใช้หนึ่ง Daily ต่อการสุ่มเลือกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมมันก็จะเป็นในส่วนของ stat เพิ่มเติมนะเดี๋ยวเราพาไปดูทีหลังนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อย่างนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาจะเป็น flame เอ้ยไม่ใช่ self iframe นะครับผมจะเป็นอมตะสามวินาทีนะแล้วก็ Ignore iframe นะครับผมสามารถที่จะโจมตีในส่วนของ self iframe ได้นะครับผมเป็นเวลาเอ่อห้าวินาทีนะแล้วก็ Death นะครับผมจะมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหายแบบ True Damage นะทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะทำให้ตายไปเลยเนาะอืมก็น่าจะใช่นะครับผมแล้วก็ stun hit นะครับผมทำให้ศัตรูติดสถานะชะงักแบบเวอร์จิลแล้วก็ Bleeding ครับทุกคนสร้างสถานะเลือดไหลระดับปานกลางนะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ relic ใหม่ครับทุกคน Ancient Butterfly นะเอ่ อมัน drop ค่อนข้างที่จะยากมากนะ สามารถ drop ได้จาก raid หรือว่าซื้อได้ที่ black market นะครับผมแล้วก็ความสามารถของมันเนี่ยจะบวกหนึ่งไอเทมที่ drop จาก raid ถ้าสมมุติมัน drop เอ่อเป็นในส่วนของสมุดใช่ไหมจากปกติจะ drop แค่เล่มเดียวก็จะกลายเป็น สอง เล่มนะครับผมเราจะเพิ่มในส่วนของ rate drop Delta ทุกคน โอ้โห แม่งก่อนหน้านี้คือแบบผมฟาร์มอยู่ประมาณ สอง วันน่ะ ยังไม่ได้เดลต้าถุยยังไม่ได้ Delta มารีวิวครับ หลังจากที่ผมได้ Delta แล้วนะทุกคน แม่งเพิ่ม rate drop เฉยเลย ก็อย่างที่ว่านะครับผมใครที่อยากจะหาของจริงๆ ก็อย่าเพิ่งหาในวันแรกๆนะ เดี๋ยวเขาก็จะมีในส่วนของการเพิ่ม rate drop มาให้นะ ซึ่งจริงๆ ผมอยากจะเอาสมุดตัวนี้นะทุกคน Heaven Diary เนี่ยอยู่ไหนวะ ผมว่าผมจะเอาไปแจกให้กับคนดูผม สาม คนใช่ไหมแต่มันเพิ่มในส่วนของ skill ตัว V มาใหม่ ผมก็เลยจะกดใช้นะครับผมไม่แจกและทุกคนก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูนั่นแหละเนาะอ่ากดใช้ไปนะครับผมอันแรกปุ๊บเราได้มาเป็น Death อู้สามารถที่จะไอ้นี่ใช่ไหมทุกคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะกดแล้วตายเลยครับ แล้วก็ได้ได้ death แล้วก็พอแล้วปะคือได้ death ก็น่าจะพอแล้วแหละทุกคน death อันเดียวจบแล้วนะครับผมอ่ะต่อมาเดี๋ยวผมจะเอา Heaven Diary ที่เหลือไว้แจกให้กับคนดูของผมละกันนะครับ ผมขอไลค์ให้กับคลิปนี้สักประมาณร้อยไลค์ละกันนะอ่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill เจ้า Dio The World Over Heaven กันนะครับผมผมจะไม่รี stat ปะวะ รี stat หน่อยละกันอ่ะ เจ็ดพันห้าร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันที่การโจมตีแบบปกตินะครับ โอ้ฮิตละแปดหมื่นทุกคนเบามากเลยนะ น่าจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีในส่วนของ Miracle สี่ฮิตครับสามแสนสี่หมื่นโอ้ย อันนี้ สามแสนแปดหมื่น เพราะว่าติด critical นะ แล้วก็ skill ตัว Z ครับ โอ้หกล้านสี่แสนทุกคนก็ค่อนข้างที่จะแรงนะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็เอาไปเล่นได้สบายเลยไหมผมว่าก็น่าจะเล่นได้สบายนี่ครับผม skill ตัว Z cooldown ค่อนข้างที่จะไว มูตามูตาหกล้านห้าเมื่อกี้ติด critical เยอะมากนะ skill ตัว X ครับ ฟ้าฝ่าถุยฟ้าผ่า damage สองจุดแปด ล้าน damage อืม สามจุดสาม ล้าน damage แล้วแต่ฮิตที่มันจะโดนนะ ก็ถ้ามันโดนหลาย hit ก็ damage จะเพิ่มขึ้นนะครับผม skill ตัว C ครับทุกคน โอ้พ้าถุยพ้าอีกแล้ว ฟ้าผ่าเป็นวงกว้างครับ แต่ damage มันไม่ค่อยโดนเออศัตรูที่อยู่อยู่ตัวเดียวอะน่าจะเหมาะกับการฟาร์ม creep มากกว่านะสำหรับ skill ตัว C ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ครับ เนี่ยมันมันมันสุ่มอะแล้วก็ต่อมาครับ skill ตัว V ที่เราพูดไปนะทุกคนที่มันมีเอ่ passive ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมจะเป็นตัวเลือกมาให้เราเลือกนะจะมี bind เอ่อ fishing มี stun มี death หรือว่ามีอะไรอีกวะเดี๋ยวเราพามาดูกัน เดี๋ยวต้องรอ cooldown ก่อน skill ตัว V อีกรอบนึงมี burn นะครับอุ้ย death ทุกคนฮึบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเพราะว่าโอกาสมันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยอยู่นะน้อยแบบมากๆเลยถ้าสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ดีไหม สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันน่าจะเยอะไปสำหรับเอ่อการ พี วี พี หรือเปล่าแต่ถ้าไปใช้กับ creep อะยังไงมันก็นานอยู่แล้วนี่ทุกคนมีในส่วนของ Self Recovery ด้วยนะครับผมสามารถที่จะฮิวตัวเองได้ด้วยนะมี True Damage ครับทุกคนทำให้เอ่อการโจมตีเป็น True Damage แบบไม่มีเกราะป้องกันนะครับผมนี่เห็นปะมันจะเป็น Infinity B Damage เอ๊ะอันนี้เกี่ยวหรอวะไม่น่าเกี่ยวหรอก คือจริงๆผมก็อยากจะใช้ Death ให้ดูแหละทุกคนแต่ <laughs> มัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอกาสมันน้อยมากเลยอ่ะคือแบบโอ้โหสามตัวเลือกเป็น burn มีอะไรอีกบ้างที่ที่ยังไม่ได้โชว์คือมันน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแหละแต่ผมอยากให้ทุกคนไปลองใช้เองนะครับผมว่า skill มันค่อนข้างที่จะเยอะมาก skill สุดท้ายครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง วินาทีนะทุกคนสำหรับการหยุดเวลาในเกมนี้ไม่รู้ว่าผมนับถูกหรือเปล่านะแต่จะอยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบ กว่าวินาทีครับเป็นการหยุดเวลาที่ค่อนข้างที่จะนานมากๆนะแต่ cooldown ในการหยุดเวลาครับจะอยู่ที่สามร้อยวินาทีนะเห็นป่ะทุกคนสองร้อยเจ็ดสิบวินะครับผมประมาณสามร้อยวินาทีถึงจะสามารถใช้ได้ครั้งหนึ่งแล้วไม่สามารถที่จะใช้พร้อมกันได้นะมันมันจะมีในส่วนของ global cooldown คล้ายๆกับดาบของเทพเงาอยู่นะครับผมอ่านี่ก็คือ skill ทั้งหมดของเจ้า The World Over Heaven นะสำหรับ skill ตัว V เดี๋ยวถ้าผมได้สมุดมาอีกผมก็จะกดใช้ให้มันครบห้าอันเลยนะครับผมว่ามันมี skill อมตะด้วยนะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับตัว V นี่ก็คือในส่วนของ Dio The World ครับในส่วนต่อมาครับทุกคนจะเป็นในส่วนของ Delta นะเมื่อกี้ที่เราอ่าน patch อัปเดตเพิ่มเติมไปมันเพิ่ม rate ใช่ไหมคือแบบโอ้โหผมตีไปหลายร้อยตัวมากผมตีไปเรื่อยๆสลับกับฟรีเลนนะครับผมจนผมได้ในส่วนของคัมภีร์ฟรีเลนมาสามอันเนี่ยทุกคนปกติผมตีไปเยอะมากเลยนะฟรีเลนเนี่ยแม่งไม่ drop คัมภีร์เลยเว้ยแล้วในส่วนของอัปเดตเนี้ยต้องคิดดูแล้วกันว่าผมตีไปเยอะขนาดไหนจนมัน drop คัมภีร์ทั้งสามอันเนี่ยแล้วผมก็ได้เจ้าตัวนี้มานะครับทุกคนอ่าฟรีเลนจะ drop อยู่สามชิ้นอย่างที่เราอ่าน patch ไปใช่ไหมนี่ Shadow Accent Delta นะครับผมเราก็สามารถที่จะกดใช้ได้เลยนะหืบ กดใช้เลยครับ มับเข้าให้อ่าตอนนี้เราก็ learning Delta มีหางขึ้นมาครับอ่าสำหรับวิธีการหา Delta ครับทุกคน Delta มันจะสลับเกิดกับเจ้าฟรีเลนทุกๆห้านาทีคล้ายๆกับเจ้ากวางเลยครับทุกคนกวางที่มันมามันจะเป็นในส่วนของอีเวนต์ใช่ไหมซึ่งมันก็สลับกับเจ้า Delta ซึ่งแนะนำให้ไปตีกับ คนเดียวมากกว่าตีกับเพื่อนนะทุกคน ถ้าตีเอ่อกับเพื่อนเนี่ยโดนเพื่อนแย่งแน่นอนครับ เลือดของมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กว่าล้านเนี่ยอ่ะแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเราจะได้ในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้มา หรือถ้าโชคร้ายจริงๆครับเราก็สะสมในส่วนของเขี้ยวหมาป่านะ ดูดิ ผมได้เขี้ยวหมาป่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าอันแล้วอ่ะทุกคน คือแบบเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็สลามนะ ให้เราไปที่เกาะแรกครับ อ่า ก็สำหรับคนดวงซวยจริงๆนะ นี่ครับ สามารถแลกได้ตรงนี้เลยนะ ก็ใช้ ห้าร้อย เขี้ยวหมาป่าแล้ว สองร้อยห้าสิบ Dark Slime หรือจะเอามาแลกไอ้ส่วนตรงนี้ก็ได้เอ้ย ผมอยากลองอะไรวะ เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะเปิด auto click นะทุกคน แล้วก็ใช้ไอ้เขี้ยวหมาป่าตัวเนี้ย มาเปิดกล่องดูไหมเผื่อเราได้ Shadow Essence มาแจกคนดูได้หรือไม่ อ้าว เอ้า มันสามารถ โอ้โห ทุกคนครับ ผมนึกว่ามันสามารถที่จะแลกได้รัวๆแล้วมาดูอย่างนี้ ไม่แลกแล้ว เปิดกล่องให้ดูเลยดีกว่า มีทั้งหมด สิบ กว่ากล่องนะ อืม เปิดให้ดูเลย ฮึบ ฮึบ ได้อะไร ได้ Missing Stone Enchant Stone Missing Stone เอ่อ Missing Stone Enchant Stone Enchant Stone โอ้โห ได้เขี้ยวหมาป่า Enchant Stone Dark Slime ก็นั่นแหละครับ โอกาสที่จะ drop ยากนิดนึงนะสำหรับเจ้า Delta อ่ะทุกคนเรามาดูในส่วนของ damage แล้วก็ skill ของมันครับ เริ่มจากการโจมตีแบบปกติ โอ้ เดี๋ยวนะ มันนับเป็นอะไรอ่ะทำไมมันโจมตีค่อนข้างที่จะเบา เอ๋มันนับเป็นในส่วนของ power เหรอวะ เอ้ย ในส่วนของ melee เหรอวะ คือแบบเบามากครับทุกคน น่าจะเป็น melee เนาะ เนี่ยเพราะว่า Godlike แล้วก็ดาบเรายังอยู่อะแต่มันเบาสุดๆเลยอะ แปดพันเองครับ ไม่ค่อยน่าที่จะเสียเวลาหาขนาดนั้นนะ ผมว่ามันเบาเกินไปอ๋อ skill ตัว Z ครับ สองหมื่นครับทุกคนโคตรเบา เบาสุดๆเลยอะอืม โอ้โห กระจอกตัว X โอ้ย damage เท่าไหร่ไม่รู้แต่มี ยี่สิบ combo น่าจะอยู่ประมาณแสนกว่าๆนะ อุ้ย cooldown ไวมากครับ น่าจะไม่ถึงแสนด้วยซ้ำอ่ะ เพราะว่ามัน เก้าพันลายฮิตอันเนี้ยทุกคน เก้าพัน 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 โอ้โห damage ไม่ต้องพูดถึงเลย ตัว C พุ่งไปข้างหน้า สามหมื่นเก้า ตัว V ครับ ทุบขวาน ตัว F ไม่มี หมดแล้วทุกคน นี่คือ Delta แล้วก็ D O The World ว้าว <laughs> โคตรกากเลยทุกคน Delta กากมาก ถ้า ไม่จำเป็นก็อย่าไปเสียเวลาหาเถอะครับคือแบบไอ้เหี้ยเขี้ยวห้าร้อยอันเนี่ยนะเพื่อมาแลกกับ damage อยู่ที่พันกว่าๆบ้าบอคอละครังอ่ะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับผมก่อนจะจากกันไปครับทุกคนอย่างที่เราพูดไปนะเราแจกเป็นในส่วนของ Heaven Diary กันนะจำนวนสองรางวัลถ้าผมไป stream แล้วก็เปิดฟาร์มกับน้องๆคนดูได้มาเพิ่มเติมก็จะแจกอีกขอหนึ่งร้อยไลค์เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่มาดูครับเจอกันครับบ๊ายบายคือผมจะ stream ทุกวันที่อยาก stream นะทุกคนใครที่อยากเข้ามาเล่นด้วยกันก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะก็เวลาไม่แน่นอนนะครับผมเล่นหลายเกมด้วยนะ